เธอทำอะไรเพื่อน
หนูกลัวหนูกลัวของเล่นหนูเป็นโรคกลัวของเล่นนะ
ไม่แล้วเธอไปต่อยปากเพื่อนทำไม เติ้ลไปต่อยปากเพื่อนทำไม
แม่บุ๋มก็ขอโทษนะ แม่บุ๋มขอโทษ
ขอ ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ
มาเขาเขาเป่าไว้ตรงไหนทีนี้ หนูเป่าแล้ว
เพื่อนเพื่อนจะ ให้เติ้ลพาไปหาหมอไหมลูก ถ้างั้นก็โทร
ไม่ต้องฉีดยานะ ต้อง ต้องเอาเบตาดีนมาหยอดปากไม่ต้องเอาเบตาดีนหรอกต้องเอาผ้าผ้ามาแปะอยู่ที่ผ้าแปะเสร็จแล้วผ้าแปะไว้นานๆพอแผลหายต้อง
อัด
ต้องต้องไม่ไปล้างไหนเลย
แล้วจะให้ครูทำยังไง จะให้ครูทำยังไง ให้ครูทำยังไงลูก บุ๋มให้ครูทำยังไง โทรบอกตำรวจไหม เอาไหมโทรบอกตำรวจไหมลูก ทำไมล่ะ ก็เพื่อนเขาต่อยหนูปากแตกอ่ะ
กลัวกลัว
เอาอย่าเด้อ
กลัวตำรวจ กลัว หนูกลัว
กลัวแล้วหนูทำเพื่อนทำไม
หนูจะตีมือตัวเองแล้วไม่ทำอีกแล้ว
จะเชื่อได้ไหมล่ะ
เชื่อได้ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อ้าว หนูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูก
ไม่เอาอีกแล้ว
ครูถามครูถามบุ๋มบุ๋มเอาผิดเพื่อนไหม ไม่เอาเอางั้นขอโทษการกอดกันด้วย
ขอโทษนะเป็นหมู
กอดกันด้วย
ขอบคุณนะ
กอดกันด้วย
ให้หนู เป็นเพื่อนกันจะไม่ทำอีกแล้ว